วันนี้มีโช้คแผงคอตัวหนึ่งครับ เป็น ของรถรุ่น wave110i ครับผม คันนี้ เป็นค่อนข้างจะเยอะเอาสักหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะหักหรือไม่หัก ต้องใจเย็นสักนิดนะครับถ้าเป็นโช้คที่มันคดเยอะขนาดนี้ครับ โอกาสหักมันก็มีครับ แต่ ก็อย่างที่บอกครับมันต้องใจเย็นครับแต่ถ้าเกิดว่ามันจะหักจริงๆอ่ะ ยังไงมันก็หักครับ แต่อันนี้มัน50-50ครับ ผมจะดัดแล้วก็หยุดนะครับดัดแล้วก็หยุดดัดแล้วก็หยุด ค่อยๆให้มัน ปรับสภาพนิดนึงครับ ผมไม่ได้รีบดัดนะครับเนี่ยเพราะมัน เสียวมันหักมากเลย มัน ระยะหลังไม่รู้เป็นอะไรหักบ่อยจัง นะครับผมจะผ่อนละผ่อนเยอะๆเลย นับหนึ่งกันใหม่ ค่อยๆผ่อนไปกดไปผ่อนไปครับ ดัดแล้วก็ผ่อนดัดแล้วก็ผ่อนดัดแล้วก็ผ่อนครับ ถ้าเกิดว่าเราลุยไปเลยนี่มันอาจจะหักก็ได้ครับแต่ที่บอกแล้วครับมันจะหักยังไงก็เอาไม่อยู่ อะไรก็เอาไม่อยู่ ใครดัดก็หักหมดแล้วครับ นี่พอหักมันเสียเวลาผม ต้องติดต่อเจ้าของอีกต้องเปลี่ยนแกนต้องอะไรอีกโอ้ผมจะได้ เจ้าของรถก็ เพิ่มเงินอีกอะไรอีกมันจะ ค่อนข้างจะวุ่นวายครับงานเลยจะเสร็จเลยกลายไม่เสร็จ นี่ก็หยุดไว้เฉยๆครับ แป๊บหนึ่ง ให้มันปรับสตัวแป๊บนึง ค่อยๆนะครับใจเย็นนะครับ ของมันมีโอกาสหักได้ครับ งอเยอะจัด ถึงขั้นตอนนี้ยังไว้ใจไม่ได้นะครับเนี่ย เพราะว่าระยะมันยังไม่ได้ แนวแกนโช้คแผงคอมันยังไม่ได้ ถ้าแนวแกนโช้คแผงคอได้แล้วก็คือปลอดภัยแล้วครับ โอเคครับน่าจะปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวเรามาเร่งรถกันนิดนึงครับ เวลาดัดแล้วครับมัน น็อตมันจะยืดนิดนึงครับ ประมาณครึ่งเกลียวได้ครับ ฉากไม่ต้องวัดนะครับสภาพนี้ครับ ดัดได้เลยครับไม่ได้ฉากแน่นอน ปกติแล้วเอาลงจากแท่นอัดไฮดรอลิกเนี่ยคือดัดหยาบหมดดัดหยาบแต่นี่ต้องดัดหยาบ2ครั้งเลยนะครับ โอเคครับจบดัดหยาบแล้วทีครับ2รอบ นี้เราก็มาเช็คกันครับ ฝั่งไหนได้ฝั่งไหนไม่ได้ฝั่งไหนใกล้เคียง ก็ ฝั่งเดิมครับยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดัดฉากกันต่อครับ ดัดฉากให้ใกล้เคียงก่อน แล้วเดี๋ยวไปดัดแนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบอีกหนึ่งรอบครับ แนวแกนโช้คแผงคอเราดัดไว้ใกล้เคียงแล้ว เดี๋ยวเรา มาดูฉากให้มันใกล้เคียงก่อนครับ ถ้าฉากใกล้เคียงแล้ว หรือได้แล้วเดี๋ยวเราก็ ย้อนกลับมาเก็บละเอียด แนวแกนโช้คแผงคอกระนาบอีกหนึ่งรอบครับ เราดัดไปใกล้เคียงแล้วล่ะแนวแกนโช้คแผงคอเนี่ยแต่ว่า กลัวมันจะหักเนาะ ก็เลยพักมันไว้แป๊บนึง ย้อนมากลับมาเก็บครับ อีกนิดนึงครับ ปกติงานอย่างเงี้ยไม่ใช่งานอย่างงี้งานที่มันคดเยอะหน่อยอ่ะ ผมจะดัดให้เกินนี่ก่อนดัดเกินเสร็จผมจะดัดกลับนิดนึง แต่ครั้นี้ดัดเกินไม่ได้ครับดัดเกินเดี๋ยว แป๊กน้ำมันโช้คไหลออกมานี่งานเข้าเลย ดัดพอดีพอดีพอครับ มันเดินหน้าไม่ไปแล้วเดี๋ยวจับอีกฝั่งนึงถอยหลังมาช่วยนิดนึง กลับหน้า นะมันนิดเดียวครับ แต่หลายรอบ โช้คมันเบี้ยวเยอะครับ พอเราดัดแล้วมันคืนตัว ดัดตรงแล้วมันคืนตัวดัดตรงแล้วมันคืนตัว ต้องค่อยๆไล่ดัดไปครับไล่นวดไป พอดัด นะดัดแนวฉากว่าคืนตัวแล้วหน่อยหนึ่ง มิลครึ่งมิลอะไรเงี้ยเราต้องมาดัดมันอีก เหมือนแนวแกนโช้คแผงคอครับมันคืนตัว ดัดเผื่อนิดนึงครับ เพราะมันเป็นเยอะมาก ดัดไปวัดไปเช็คไปครับ แนวแกนโช้คแผงคอละหน้าฉากของโช้ค โอ้โห ฝ่ายจะผ่านได้ ฝ่ายจะผ่านด่านอรหันต์ได้ ฉากของแผงคอครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาอะไรแล้วหมดแล้ว ส่วนมากปัญหาอยู่ตรงโช้คครับ แกนแผงคอถ้ามันจะขาดอะ มันจะขาดอะมันจะขาดตอนนี้เลยตอนชนเลย ไม่เหมือนโช้คมันจะขาดตอนเราดัด ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรครับ เราก็วัดแล้วเราก็จำไว้ครับว่ามัน เยอะหรือมันน้อยแต่ว่ามันก็เอาแน่ไม่ได้ครับเพราะการคืนตัวของเหล็กมันคืนตัวไม่เท่ากัน เราดัด2รอบ3รอบมันไม่ลง พอดัดเยอะมันก็เกินอีกเกินต้องดัดกลับอีก บางทีหลายรอบมากเลย เพราะว่าการ ถ้าเกิดมันบิดมันเอียงเยอะเงี้ย เหล็กมันจะ สเต็งมันจะเสียไปหน่อยนึงอะ ทำให้เราความแข็งแรงมันเสียไปหน่อยนึงครับ ดัดมันก็จะดัดทำให้ดัดง่าย แต่เหล็กที่มันไม่ได้ชนเยอะมันเสียนิดเดียวมันก็ ความแข็งแรงมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร มันจะไม่เท่ากันมันบอกมันสภาพหน้างานจะบอกเราเองครับพวกนี้ โอเคครับเรียบร้อยครับแกนแผงคอ ผ่านแล้วเดี๋ยวเรามา recheck ตัวที่เหลือครับ ที่ทำไปแล้วเรา recheck อีกรอบทั้งหมดเลย โอเคครับผมเรียบร้อยครับ พอเสร็จแล้วก็จะได้งานสวยๆเนี่ยครับแบบนี้เลยครับ